กราบสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วคือ คลิปนี้ฮาและมันและสนุกอย่างแน่นอนนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเปิดเรือโชว์ก่อน เออ ซื้อมาใหม่ขอเปิดโชว์ก่อน เออ แน่นอนนะคะ ขอบอกเลย มันและสนุกแน่ ถ้างั้นไม่รอช้าไปดูกันในคลิปเลยจ้า มาเข้ามาอยู่กันในแมปแล้วมา คลิปนี้จะวุ่นวายอย่างที่บอก เพราะว่า ฝนก็ค่อนข้างลงเม็ดเนาะ ก็อาจจะได้ยินเสียงฝนบ้าง แล้วก็มีเสียงรถด้วย นะฮะ แต่ไม่เป็นไรเพราะเราสู้ และปิงก็มาอีกวุ่นวายขนาดไหนมาดู โอ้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 ตาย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 หลุดแน่ หลุดแน่ หลุด เชื่อไหม อาจจะหลุด อาจจะหลุด อาจจะหลุดแต่ก็ไม่หลุด หรือจะหลุดวะ แต่ขอดูก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เห็นใครบางคน สวัสดีค่ะ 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 เออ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  เออเออเออโอ้โห พอเถอะไป เราเจอมันละ ไปหานางราชา ราชาน้ำหอม ฝั่งนู้น หลุดแน่ มีหลุดแน่ ปิงขนาดเนี้ย มีหลุดแน่ มา สวัสดีค่ะคุณราชา โอ้โห มา อืม นี่แน่ เป็นไงล่ะ หนึ่งแผลสวยๆงามๆ โดยการใช้บิง บิงมาก็ต้องใช้ให้มันคุ้ม โอ้โอ้โอ้ โอเค ไม่เป็นไร เอาแผล ถือว่าได้แผลมา นะคะ นางแพตตาเสีย โอ้โอ้อีนางแพตตาเสียออกไป อีแพตตาเสีย ฉันจะไล่แกไปอยู่กับอีนี่ อืม นี่แน่ ตุยตุย เราต้องอันนี้ นี่แน่ ไปเลย อีแพตตาเสีย อืม วางดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อน เป็นไงล่ะ อืม เป็นไง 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 เป็นกันอะโอเค ตอนนี้น้ำหอมมันหมดแล้ว แล้วมันก็ไม่สามารถเล่นอะไรกับเราได้แล้วด้วย นะฮะ สวัสดีค่ะ ขอผ่านไปหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ผ่านก็ได้ ไม่ผ่านก็ได้ สวัสดีค่ะ เออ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 หลุด หลุด หลุดไหม เออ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 โอเค โอเค ไปฮิวแพตตาเสีย จะคุ้ม จะคุ้ม โอ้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 อีแพตตาเสีย อีแพตตาเสีย อุ้ยน่ากลัว น่ากลัวนะ โอเค ยังดีอยู่ อาการนี้ยังดีอยู่ จังหวะนี้ยังดีอยู่ จังหวะนี้ยังดีอยู่ โอเคค่ะ ไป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  ตอนนี้ต้องไป ถ้าไม่ไปถือว่าตุยนะ ถ้าไม่ไปตอนนี้ตุยนะ ตุยนะ อือหือ อือหือ ไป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  ลุยลุยลุย ตอนนี้สนุกมาก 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 เออเออเออ โอ้ my god โอ้ my god เสียงรถ เสียงรถกระหน่ำ กระหน่ำ กระหน่ำเวอร์ โอ้โห ไม่ทัน อ่ะ อีน้ำหอม อีน้ำหอมรออะไร รออะไรก่อน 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 โดนตีไปเลยหนึ่งที หนึ่งที หนึ่งทีและดีเอ หนึ่งทีและดีเอ อุ๊บ ฟึบ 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 ไป ไป เอาไม่โดน เอา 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 มันไปไหนของมันวะ มันไปไหนของมัน เราไปดูกันนะฮะ ว่ามันไปไหนของมัน จะไปไหน จะไปไหน เอา เอา มันไปนู่นแล้ว มันไปนู่นแล้ว อื้อหือ ไปไหน ไปไหน ไปด้วย ไปด้วย โอ้โห มันอยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนของมันเนี่ย เออ อืม ไปไหน เป็นอะไร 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 เอา เอา รอกดน้ำหอมเหรอ เอา หลุด หลุดเหรอ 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราชอบคนแบบเนี้ย คนอย่างเธอเราชอบ รีบไปเถอะ ไป เราขอร้อง กรุณารีบไป เถอะ ตอนนี้น้ำหอมของเรามันกินดอบบิ้นแล้ว ส่วนน้ำหอมของมันก็กำลังโดดเดี่ยวกระเฟี้ยวกระฟ้าว โอ้โห วุ่นวายมากแม่ อะไรมันจะวุ่นวายขนาดนี้วะ ต้องพากไม่หยุด ปลา ปลาผีเสื้อไป ถ้าใครช้า เอิม ถ้าใครแบบกระโดดไปข้างล่างแล้วตีไม่ค่อยโดน แนะนำให้ปลาผีเสื้อไปแบบนี้ แล้วมันก็จะลงให้แบบนี้นะคะ แล้วบางทีถ้าคุณโชคดีคุณก็อาจจะอันนี้นะคะ แต่ตอนนี้ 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 เออ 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 โอเค ไม่เป็นไร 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 ไป ตามมันไป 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 เรายินดี ป้า จบเกมกลับบ้านกันค่ะ ยูฮู กลับบ้านแล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้ว ตบมือ กลับบ้าน อู้หู ตอนนี้เมื่อยปากแล้วนะ ตอนนี้เมื่อยปากแล้วนะ โอ้ เมื่อยปากแล้ว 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 โอเคค่ะ ขอบคุณนะฮะ กลับบ้านแล้ว กลับคฤหาสน์ค่ะน้องสี น้องสีกลับบ้านแล้วนะฮะ กลับมาปะอูตายน่ากลัว ไม่ได้สี กลับบ้านแล้วค่ะ โชว์ร่มก่อน นี่ค่ะไปยืมอุช่างมาไม่ไปขโมยมาสิ อะฮีอะฮีอ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะ แล้วก็กดติดตามอีกอย่างหนึ่งเลย และถ้างั้นก็พูดกันหมดแล้ว ขอกราบแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย